คัญคือมันก้าวข้ามแบ็กแอตตาไม่ได้นะครับ ถ้า0ดาว มันต้องยัดสุดปั้นให้มันสุด3ก็ลองเปิดก่อนก็ได้เลยนะครับ ลองดูว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับ buff 3ตุ้ม หมดตี้ท่านผู้ชม
みんなと一緒なら負ける気がしねえ。
私に寄るな。私に近寄るな。
みんなと一緒なら負ける気がしねえ。
私に寄るな。どいつもこいつもどうして邪魔するの。ああ、憎い。何もかも消えて。私に寄るな。どいつもこいつもどうして私に寄るな。
ครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เล่นเกม Black Clover Mobile ทุกท่านนะครับ อันนี้จะมารีวิวฟาน่า0ดาวนะครับ เปิด skill 2ไปนะครับ มันจะเก็บสะสม ความเกลียดชังนะครับ หรือถ้าให้ดีนะครับ แต่ ก็เลยจะอัพ แปลกที่สุดนะครับ ในตัว tier เข้ามานะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมโนเอลเขาตก tier นะครับ ได้กล่องอัปเกรดมานะครับ skill อัพ ulti นำนะครับ จะดีมากเลยนะครับ ถัดมาก็อัพ skill 2นะครับ skill ผสานก็ไม่เท่าไหร่นะครับ <laughs> ทีมที่เล่นจะเป็นทีมตี้สีเขียวนะครับ แรงมากนะครับ อันนี้เป็นตี้หลักของผมนะครับ เป็นตี้ทีมสีแดงนะครับ ถ้าเจเมเลเมลน่ามานะครับ ก็ เป็นอีกตี้หนึ่งที่โคตรโกงนะครับ ตี้สีเขียวไหมถ้าผมจำไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นตี้สีเขียวแหละ หน้าตาทีมตี้สีเขียวผมนะครับ ตีไปเลยนะครับ หายก่อนครับ ตุ้มโอ้โห0 ดาวท่านผู้ชม เกินไป มาแรงแค่ไหน ตุ้มโอ้โห นี่แหละที่ฟาน่าตก meta เพราะว่าอัน ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้งานได้อยู่ ก็ถือว่าแรงนะครับฟาน่าเรายังไม่ได้กด ulti เลยนะครับเมื่อกี้เราแค่เน้นเก็บ ความเกลียดชังนะครับ ก็เลยทำให้ประมาทไปหน่อย ลาเดสเราค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่าเอาของจากแอนต้ามาใช้ แต่ว่าถ้าเป็น MTK ลาเดสจะแรงกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมยัดเป็นของ ATK ให้ ก็เลยก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เล่นไปก่อนกับฟุกชนะ ตุ้ม จักรพรรดิเวทมนต์ค่อนข้างเสียเปรียบเรานะครับ เพราะว่าเราเป็นตัวสีเขียวนะครับ มาปาดมาโอ้โหปาดลาเดสด้วยไม่เข้าเลย อันนี้ก็เป็นตี้พื้นฐานของ น้อง สามตานะครับ ก็ที่จริงถ้าจะให้ดีก็ต้องเป็นริวนะครับ เพราะว่ามันจะบัฟให้ ฟาน่าสามตาเล่นนะครับ ตุ่มโอ้โหไม่เข้า มามีเกาะนะครับ ก็ค่อนข้างเกาะจะน้อยนะครับ เพราะว่ามันต้องเน้นMATK นะครับ มาลองกันนะครับ ตี้แดงกับตี้ เขียวนะครับ ว่าใครจะ ไปได้ไกลกว่ากันในตอนนี้ อันนี้ อาจจะแพ้ทาง ค่อนข้างมากนิดนึงนะครับ อุ้ม ฟาน่า3ตา ถ้าเก็บก่อน เราก็จะไม่ตายลองอันตีดูก่อนนะครับ ที่จริงมันควรมี buff skill 2ก่อนนะครับ โอ้โห แบบนี้งานยากเลยท่านผู้ชม ก็ buff เกาะไปอีกก็ดีนะครับ หรือว่ากด skill 2ลาเดสไปก็ได้นะครับ anti magic ปาดมานะครับ อยากรู้ว่าจะแรงแค่ไหน โอ้โห ถ้า0ดาวนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่ เราจะแพ้แบ็กแอสตาอยู่นะครับ ก็อาจจะไม่เท่า ด้นสุดนะครับ ก็สู้ไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ถ้า0ดาวฟาน่านะครับ มันจะเล่น PVP ยากนิดนึง ขนาดของมันค่อนข้างถือว่าสุดในระดับหนึ่งเลยนะครับ คุณดูของประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสุดในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่รู้นะครับ ก็ มันควรจะแรงกว่านี้อีก งั้นเราลองถอดออกของตัวนี้นะครับ เอาของ list ดูนะครับ list ได้อัตราคีมา 5% ได้พลังโจมตีมาน้อยกว่า แต่ก็ได้อัตราคีมา 5% นะครับ โอเค มาลุยกัน สีฟ้านะครับ มีวิลเลียมกับ จักรพรรดิเวทมนต์นะครับ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเขากด skill ประสานมาเราจะตายเลยไหมนะครับ มันต้องเจอที่วิลเลียม5ดาวมันจึงจะขนาดนั้นนะครับ วิลเลียมมันเปิดเร็วอยู่นะครับ เขาลดแรงกระแทกก็เราก็มีโอกาสได้เก็บ ความเกลียดชังเพิ่มนะครับ กด skill 2ไปก่อนนะครับ ตุ้ม เบาเบาหวิว กด skill 2ไปก่อนนะครับ มันจะตีเรากลับมานะครับ ตุ้มโอ้โหไม่เข้า buff ฟาน่า ทีเก็บเกรดไปก่อนนะครับ นี่ buff ความเกลียดชังได้2นะครับ ตีไปก็จะเพิ่มมาอีก1งั้นเราขอตีไปก่อนครับ ได้ buff ความเกลียดชังมาเป็น3 3แล้วนะครับ เริ่มเจ็บมานิดนึง โอเค ได้3ก็ลองเปิดก่อนก็ได้เลยนะครับ ลองดูว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับ buff 3ตุ้ม หมดตี้นะผู้ชม ก็ถือว่าแรงอยู่แรงใช้ได้เลย ในระดับหนึ่ง แต่ถ้า0ดาวนะครับ ผมวิเคราะห์ได้เลย ก็ใน PVP จะสู้ Black Ata ยังไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าของผมทำไม่ถึงอะไรนะครับ ก็ของที่ผมใช้ให้ลาเดียสก็เป็นของ Black Ata ที่ผมใช้อยู่นะครับ ulti skill พิเศษ ตอนนี้ buff เกียรติซังเราอยู่ที่ เลเวล4นะครับ งั้นขอเก็บอีกครั้งสุดท้ายนะครับ เป็นเลเวล5โอเคได้เลเวล5แล้วนะครับ สิทธิชนะอยู่ ตี้ฟาน่ามันแรงแรงก็จริงนะครับ แรงก็จริงแต่สู้ที ค่อนข้างแรงนะครับแต่แพ้แบ็กแอตต้าเพราะ0 ดาวนะครับไปเจอแบ็กแอตต้า5 ดาวก็ไม่ไหวนะครับ แสดงว่าฟาน่า0 ดาว แสดงว่าฟาน่า0 ดาว แสดงว่าฟาน่า0 ดาวถ้าไม่ burst ทีเดียวหายมันก็ ไม่เท่าไหร่นะครับงั้นเราลองมาวัดบอสนะครับจะแตกต่างจากแบ็กแอตต้าขนาดไหนนะครับอันนี้เป็นเดี๋ยว อันนี้เป็นตี้ที่ผมใช้ผ่าน โถงคม บอส ฝันร้ายสีเขียวนะครับ ผ่านแทบทุกสี <coughs> มาดูว่าฟาน่าจะเก็บบอสได้ไหม ฟาน่า ตัวนี้ ที่จริงเอาตัวนี้ก็ได้นะครับ ทีมสีเขียวก็มีเยอะอยู่แต่จะให้ดีต้องริวนะครับ แต่ตอนนี้เราเอาลาเดสเป็นแทงเพื่อ รับแรงกระแทกให้นะครับ <coughs> โอเคมา ลอง test ดูนะครับว่า มันจะไปได้ขนาดไหนนะครับ ในการตีบอส โอ้มีใบด้วยนะครับแต่เราได้เก็บ buff นะครับ เก็บ buff ไปก่อนนะครับ ได้4 buff แล้วนะครับ เพิ่มพลังเวท โอเค ตีปกติจิ้มเพิ่ม SP ให้ฟาน่านะครับ4 buff ก็น่าจะพอแล้วนะครับ จะได้รู้ว่า เพราะว่ามันค่อนข้างยากในการเก็บ stack นะครับ ถ้าเก็บนานไปก็อาจจะยืนได้ โอ้โห120,000 120,000แล้ว stack ยังอยู่ โอเค ก็ถือว่าดีนะครับ ยิ่ง stack อยู่นาน ก็จะเพิ่มพลังโจมตีเราขึ้นนะครับ กด skill 2ไป โคม เกินไป ไม่ไหวท่านผู้ชม ต้องได้มีตัวยื้ออีกหนึ่ง มันต้องมีตัว ลด turn บอส แม่งต่างจากแบ็กแอตต้านะครับ แต่ก็ว่าไม่ได้ครับ เพราะแบ็กแอตต้าผม 5 ดาวมีการ์ด2นะครับ ก็เลยจะว่าน้องไม่ได้นะครับ มาเดี๋ยว ผมจะให้ดูทีมแบ็กแอตต้านะครับ ต่างจาก ของแบ็กแอตต้าแต่สำหรับฟาน่าที่มานะครับ ต้อง2 ดาว ถ้าจะเล่นนะครับ มางั้นลองดูชั้น 95 นะครับ ก็ผมได้ตีชั้น 95 และลงคลิปไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังเล่นไม่ผ่าน คือถ้าเล่นเป็นตี้แบ็กแอตตาหรือโมเตนะครับ แม่งจะเป็นขนมอบกรอบ ของผมเลย แต่ มาดูกันว่าฟาน่าจะ ทำหน้าที่ได้ไหมนะครับทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกันไหม ฟาน่า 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 ตัวฮิวเอาตัวเร่ง turn ไป <coughs> มาดูกันนะครับว่าที่เดียวที่ผมใช้ ผ่าน มาดูกันนะครับที่เดียวที่ผมใช้ผ่าน 95 นะครับ ว่ามันจะใช้ให้กับด่านนี้ได้ไหมนะครับ ก็ต้องลด damage นะครับ เพราะมันค่อนข้างแรงนะครับ เก็บ stack ไปก่อนเลย ลด turn บอสนะครับ เพื่อ หวัง stun นะครับแต่ถ้า stun ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ลด turn ไปเลย เก็บ stack อีกก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไม่เก็บ stack เดี๋ยว มีหวังเราอาจจะไม่ผ่านครับ3 stack ที่ 5 นะครับ มาดูกันนะครับ <laughs> ไม่ลงท่านผู้ชม แทบสู้ไม่ได้เลยนะครับฟาน่า0 ดาว สรุปแล้วฟาน่า0 ดาวนะครับ ถึงคนทำได้สุดกว่าผมแบบนี้นะ ถึงคนทำได้สุดกว่าผมนะครับ แต่0 ดาว ผมมองว่า ยังไปไม่สุดสักทางนะครับ ยังไปไม่สุดสักทางนะครับสำหรับฟาน่านะครับ อย่างน้อยต้อง2 ดาวขึ้นไปนะครับ มันถึงจะเก่งได้นะครับ ถึงคุณจะปลดพรสวรรค์ครบนะครับ ก็มองว่ายังไม่ได้แรงขนาดแบบว้าวขนาดนั้นนะครับแบบว้าวซ่าเหมือนในเซิร์ฟเกาหลีที่มานะครับ <coughs> ก็ต้องงัดให้มันสุด5 ดาวนะครับ ตัวละคร5 ดาว อุปกรณ์สวมใส่อะไรให้มันสุดๆสุดๆนะครับ ถึงจะโกง ได้เท่าที่ควรครับ แต่ถ้ารีวิว0 ดาวนะครับ PVP ก็ไปไม่สุด ถ้า0 ดาวนะครับ PVP ก็ไปไม่สุดบอสกิลก็ตีก็มีโอกาสผ่านถ้าทำจังหวะดีๆนะครับ ส่วนไปไต่หอก็ประมาณชั้น 1 ถึงชั้น 75 ใช้งานได้ แต่ต่อจากนั้นจะไม่มีงานให้น้องใช้แล้วนะครับ ก็ถือว่าถ้า0 ดาวจะปั้นมา0 ดาว ก็มองว่า เก็บมาไว้สักหนึ่งตัวก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ได้เพชรมาเพิ่มก็ไม่เป็นไรนะครับ มัน ตอนที่ผมคาดหวังให้มันเก่งมากนะครับ ในหัวสมองผมมองว่า0 ดาวมันอาจจะเก่งแบบระเบิดนะครับแบบโดดออกมาแบบเก่งเหี้ยๆนะครับ แต่ที่จริงผมสุ่มมาแล้วนะครับแม็กน่าอาจจะเก่งกว่าเขาด้วยซ้ำนะครับโนเอล0 ดาวของผมตัวนี้ ผมมองว่าใช้งานใน PVP ยังดีกว่าอีกนะครับ ไม่ก็วิลเลียมเบนเจน3 ดาวผมยังเก่งกว่าเขาอีก วิลเลียมเบนเจนก็อย่างที่รู้นะครับต้อง5 ดาวถึงจะเก่งนะครับ โลตัส0 ดาวยังใช้งานได้ดีนะครับ แบบไปเล่นหอยังแบบ ยังมีคอนเทนต์ที่ให้เขาไปลด turn บอสอยู่ ส่วนซาลอตนะครับ สองดาวก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ ไปเล่นกับ ฟาน่าสามตาเมื่อกี้นะครับแทบเป็นตัวที่แบกเลยนะครับซาลอตสีเขียวล่างนี้นะครับ แบกฟาน่าเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าถ้าฟาน่าไม่มีโล่ของซาลอตเมื่อกี้ตายหลาย turn แล้วนะครับ ไม่มีโอกาสที่จะเก็บ turn ถึง3ถึง4นะครับ ยังไงก็ถ้าจะมาเทียบกับโนเอล5ดาวผมนะครับ ก็เทียบไม่ได้นะครับ ถ้าจะเทียบ5ดาวต้อง5ดาวเท่ากันนะครับโนเอลถึงจะตก tier ให้นะครับ เพราะว่ามันจะล้าง barrier น้องนะครับ ก็เลยทำให้น้องตก tier นะครับ และผมว่ามันสำคัญคือมันก้าวข้ามแบ็กแอตตาไม่ได้นะครับ ถ้า0 ดาว มันต้องยัดสุดปั้นให้มันสุดอย่างคลิปไกลหินนะครับ ที่เขายัดสุดนะครับ ถึงจะทำให้แบ็กแอตตาตายใน ulti turn เดียวนะครับ ก็คลิปนี้ก็ จะให้ท่านผู้ชมได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เป็นยังไงบ้าง ถ้าผู้ชมชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าอยากให้ทำคลิปประมาณไหนนะครับ ไปไว้เจอกันนะครับ ฝากกดไลค์กับ subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกัน